ผันตัวมาจากเกี่ยวกับธุรกิจก่อสร้าง ซึ่งมันเป็นการข้าม field ของ ตัวอุตสาหกรรมจริง ซึ่งก็ต้องใช้เป็นเรื่องของทักษะองค์ความรู้ต่างๆ มากมาย เพื่อที่จะพัฒนาตัว Product เนี่ยให้ออกมาได้ ซึ่ง ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทาง Innovative House ทางพี่โจ๊กเนี่ยครับที่ มาแนะนำในเรื่องของในในเรื่องของทุนงานวิจัยต่างๆ และก็แนะนำในเรื่องของ สถาบันที่จะเข้าไปพัฒนากระบวนการผลิตต่างๆ เพื่อให้ตัว Product เนี่ยออกสู่ตลาดได้จริงๆนะครับ
อืมครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยรายรายละเอียดกันนะครับก็อยาก
ครับผม
ใช่ค่ะ
ให้อาจารย์โจ๊กได้เล่าให้ฟังภาพรวมหน่อยว่า Innovative House เนี่ยเรามีหน้าที่มีบทบาทในการทำอะไรบ้างครับ
ค่ะก็ Innovative House นะคะเป็นหนึ่งในกลไกของวชนะคะแล้วก็อยู่ under กองกบทหนึ่งของผอ.ก้อยนะคะผอ.สุภาพรนะคะอยู่ในส่วนของฝ่ายเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมนะคะและทำหน้าที่บริหารจัดการทุนวิจัยที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหารเครื่องสำอางเวชสำอางนะคะโดยที่เน้นในการให้ทุนไปที่กลุ่มผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เป็นหลักนะคะก็ดึง งานวิจัยนะคะมาขับเคลื่อน business ให้กับผู้ประกอบการแบบนี้ค่ะ
อืมซึ่งวันนี้ทั้งสามหัวข้อจะเกี่ยวกับในเรื่องของการนำนวัตกรรมนี้เป็น innovative แล้วก็พัฒนาสู่ในเชิงพาณิชย์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้ที่ยกมาเป็นอาหารทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์อาหารที่แตกต่างกันที่เกิดจากการสร้างสรรค์องค์ความรู้ในส่วนของวิทยาศาสตร์รวมไปถึง
อืม ครับ
ในเชิงของการออกแบบบรรจุภัณฑ์ในเชิงของการทำ business นะคะเพื่อที่จะผลักดันให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถเอาองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นเนี่ยไปใช้จริงไปผลิตจริงแล้วก็เกิดการขายจริงในเชิงพาณิชย์ด้วย
อื ม อืม ครับ ครับเราคัดเลือกยังไงถึงมาเป็นสามเรื่องในวันนี้ครับอาจารย์
เอ่อจริงๆอย่างของ TONGFU เนี่ยความโดดเด่นของเขาคือมาจากโปรตีน plant-based ที่เป็นกระแสอยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นเทรนด์การรักสุขภาพของทั้งเมืองไทยด้วยแล้วก็ทั้งตลาดโลกด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของผลิตภัณฑ์นี้จริงๆผู้ประกอบการอย่างน้องฟิลเนี่ยจะค่อนข้างเหนื่อยยากกว่าจะผลักดันขับเคลื่อนเกือบสี่ปี
อืม ครับ อืม โอ
นะคะตั้งแต่จริงๆถ้าตั้งแต่เขาคิด
้
Product เนี่ยก็เกือบห้าปี
ครับ
นะคะถึงจะ launch Product ออกมาได้จริงๆอยากวันนี้อยากมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่ากว่า
อืม
Product หนึ่งอ่ะจะคลอดออกมามันผ่านกระบวนการทำงานผ่านกระบวนการความร่วมมือหรือแม้กระทั่งการช่วยเหลือ
ครับ
support ของหน่วยงานภาครัฐต่างๆเพื่อที่จะผลักดันให้เขาออกมาขายจริงเนี่ย
อืม ครับ
มันเหนื่อยยากมาแค่ไหน
อาจจะไม่ได้ง่ายซะทีเดียวแต่ต้องนำหลายๆศาสตร์และองค์ความรู้มาร่วมกันแต่สุดท้ายก็ยืนยันว่างานวิจัยขายได้
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
แล้วจะขายได้ยังไงเดี๋ยววันนี้นะฮะ เราผู้ประกอบการจะมาฝากร้านเผื่อว่าสื่อมวลชนหลังจากจบนี้จะไปช็อปกันต่อหรือว่า ซี เอฟกันต่อ
ใช่แล้วน้องก็มีแจกให้ชิมด้วยสำหรับด้านล่าง
ครับ โอ้ผมชอบเลย
อ่าเดี๋ยวต้องให้น้อง
เรื่องแบบนี้เป็นเป็น plant-based ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคครับงั้นเรามาถามเลยกันดีกันดีกว่านะว่าสำหรับงานวิจัยนี้อยากให้คุณอัครวัฒน์เนี่ยได้เล่าถึงที่มาที่ไปหน่อยว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรครับ
อ่าจะไลค์คลิกเป็นอันนี้
ครับอ่า
อันนี้
อ่าขอสไลด์ถัดไปเลยครับอ่า
อันนี้ใช่ไหมอ่ะ
ครับ โอเคครับอ่าจริงๆตั้งตั้งแต่เริ่มต้นครับจากแนวความคิดที่เข้าไปปรึกษาทาง Innovative House อะครับก็คือเราอ่ะก็คือไม่อยากให้อ่าขนมอ่าขนมทานเล่นตัวเนี้ยเป็นขนมทานเล่นแบบธรรมดาทั่วไปที่อ่าในท้องตลาดเนี่ย ทำมาจากแป้งแล้วก็น้ำตาลแล้วก็คือไขมันนะครับด้วยอ่ากระแสสุขภาพซึ่งอ่ามีบทบาทเข้ามาในปัจจุบันเนี่ยทำให้เราอ่ะอ่ามีความคิดที่จะเอาขนมขบเคี้ยวเนี่ยซึ่งเป็นขนมขบเคี้ยวที่ไม่ธรรมดามาให้สู่กับผู้บริโภคครับโดย เราก็เลยเลือกใช้ในเรื่องของตัวถั่วเหลืองแล้วก็ งาม่อนนะครับมาทำงานวิจัยซึ่งตัวงานวิจัยนี้ก็คือ ก็คือเนื่องจากว่า ตัวตัวผลิตภัณฑ์นะครับก็คือจะเป็นตัว ที่จาก ถั่วเหลืองกับงาม่อนซึ่งตัวตัวถั่วเหลืองเนี่ยเราเอามาทำเป็นตัวเบสแทนตัว แป้งที่ อยู่ในขนมขบเคี้ยวในปัจจุบันนะครับซึ่ง ตัวนี้ก็คือ ก็ได้มาสอบถามทาง Innovative House เนาะ
อ่า ก็คือจริงๆอ่ะพอเขาได้แนวคิดว่าเขาอยากทำขนมขบเคี้ยวที่แบบรักสุขภาพไม่รู้สึกผิดไม่ใช้แป้ง
แป้งไม่ใช่แป้งใช้น้ำตาลนะฮะ
อ่าแล้วเบสจะต้องเป็นอบนะคือสุขภาพเราไปให้สุดเขาก็มาปรึกษาเราเราเองเราก็ทำหน้าที่หาอาจารย์ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญมาให้ซึ่งต้องบอกก่อนว่ากว่าจะคลอดเป็น
อืม ครับ
Product ที่ผลิตได้จริงเนี่ยเราให้ทุนไปสองรอบ
อืม
นะคะรอบแรกจะเป็นการให้ทุนใน lab scale
สเกล
อ่าอันนี้ได้อาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชมพูนุชนะคะที่สจวที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเป็นนักวิจัยให้นะคะก็ทำสูตรทำกระบวนการมาด้วยเครื่องอบเล็กๆด้วย
เป็น lab scale
เป็นแลบเนาะใช้มือทำ
ก็คือที่แรก ก็คือที่แรกเนี่ยก็คือสามารถผลิตได้อยู่ประมาณอ่าห้าสิบซองต่อครั้งซึ่งเวลาในการผลิตเนี่ยมันเป็นแค่ lab scale กว่าที่จะอ่า นำเสนอสู่ตลาดได้เนี่ยก็ก็มีปัญหามากพอสมควรแล้วกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของอ่า การการผลิตใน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 ทีแรกเนี่ยครับเราอ่า ยังไม่ได้มีการปรับปรุงในกระบวนการผลิตในการขึ้นรูปครับก็คือ ทำได้แค่น้อยแล้วก็ควบคุมคุณภาพเนี่ยก็ยังไม่ได้ดีพอสมควรนะฮะ
ค่ะแต่ว่าในงานวิจัยแรกอ่ะเราก็ทำทั้งในส่วนของพอทำสูตรทำกระบวนการแล้วอ่ะเราก็เอากลับไปทดสอบกับผู้บริโภคด้วยว่าผู้บริโภคอ่ะให้ผลตอบรับยังไงต้องปรับสูตรอะไรนะคะรวมไปถึงที่น้องฟิวบอกว่าคุณภาพไม่ได้นั่นหมายถึงว่าเวลาเรารีดด้วยมืออะค่ะใช้แรงงานคนมันไม่มีความสม่ำเสมอดังนั้นความหนาของแผ่นมันจะไม่เท่ากันพอไม่เท่ากันปุ๊บแต่ละล็อตการผลิตมันก็เลยทำให้กรอบไม่เท่ากันอ่าไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันอืม
ผู้บริโภคก็ท้วงติงเนาะอ่าเรื่องสีกับตู้อบอะไรอย่าง
เรื่องสีเรื่องสี
ครับ
เงี้ยค่ะ
หลายๆอย่าง
อันนี้คือครั้งแรกถูกไหมฮะ
ครั้งแรกครับเป็นงานวิจัย
อ่าครั้งแรก
แล้วหลังจากนั้นเราเราไปต่อยอดยังไงต่อครับพัฒนายังไง
แรกที่
คือโชคดีมากที่ท่านอาจารย์หมอสุทธิพรนะคะที่เป็นประธานบอร์ดอุตสาหกรรมของวชอ่ะท่านน่ะมีแนวคิดว่าอยากให้ทุนผลักดันผู้ประกอบการด้านอาหารในส่วนของการให้ทุน
ต่อครับ
Research Utilization ก็คือการผลักดันงานวิจัยไปสู่การใช้ประโยชน์ท่านก็เลยให้ทุนผู้ประกอบการไปรายละ ห้าแสน นะคะ และผู้ประกอบการ support อีกรายละ ห้าแสน เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยเอางานในแลบไปทดลองผลิตจริงในอุตสาหกรรม ทีนี้อันนี้ก็จะเป็นน้องฟิลรับทุนตรงกับวชแล้ว
ครับ
นะคะ เพื่อที่จะลองว่าการจะไปผลิตใน batch size ที่มันใหญ่ขึ้นปริมาณเยอะขึ้นน่ะมันทำยังไงแล้วได้ไหมคุณภาพคุมได้ไหมแล้วการจะไปทดสอบตลาดผลตอบรับทางตลาดเป็นยังไง เดี๋ยวให้เขาเล่าต่อว่าตอนที่ไปในแลบมีเออจากแลบกระโดดไปอุตสาหกรรมมีความยากลำบากยังไงบ้างคะ
ครับ จากแลบนะครับแลบพอไปสู่อุตสาหกรรมเนี่ยก็คือเนื่องจากแลบเนี่ยเนาะทำทีละน้อยๆไม่ได้ทำทีละแบบมากๆตอนตอนที่ไปขึ้น up scale เนี่ย เราพบประสบปัญหาหลายๆอย่างแล้วกันในเรื่องของอ่าการควบคุมการผลิตตั้งแต่เริ่มต้นอย่างเช่นอ่าตัวตัว ตัวเต้าหู้เองแล้วกันเราเรียกว่าเป็นเต้าหู้แล้วกันนะครับเพราะว่าเนื่องจากถั่วเหลืองแล้วเราอ่ามาในเรื่องของการตกตะกอนซึ่งตัวตกตะกอนเนี่ยย้อนความไปก่อนจากอ่าตัว งานวิจัยแรกงานวิจัยแรกเนี่ยการตกตะกอนเราก็คืออยากตกตะกอนด้วยธรรมชาติ ครับเราก็เลือกใช้ในเรื่องของอ่าแทนนินหรืออ่าปัจจุบันเนี่ยเราใช้ในเรื่องเป็นตัวน้ำเกลือในการตกตะกอนเราไม่ได้ใช้อ่าเคมีจากอ่า เคมีจากอาหารในการตกตะกอน อย่างเช่นอุตสาหกรรมทั่วไปละกันแล้วก็อ่าในการควบคุมคุณภาพเนื่องจากว่าเรามี โอ อี เอ็ม ที่ผลิตนะครับอยู่ห่างไกลจากสถานที่ผลิตตัวเต้าหู้เองการขนส่งเนี่ยก็คือเป็นประเด็นหนึ่งในเรื่องของการควบคุมคุณภาพครั้งนี้ซึ่ง ครั้งแรกที่เราลองเอาไปทดสอบอย่างเงี้ยครับ ตัวเต้าหู้เกิดอาการ ferment เกิดอาการเอ่อ
มันเกิดการหมักเพราะว่าพอมาเราขนส่งจากจังหวัดหนึ่งไปอีกจังหวัดหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างไกลเพราะฉะนั้นการควบคุมอุณหภูมิในการขนส่งมันจะยากลำบากนิดนึงมันก็เกิดการหมักด้วยเชื้อจุลินทรีย์ทำให้กลิ่นและรสเปลี่ยนไป
ครับ เราเปลี่ยนไปใช่ครับซึ่งอ่า
เนาะ
ก็ก็ก็ต้องหาสาเหตุแล้วสุดท้ายเนี่ยอ่าก็น่าจะเป็นเหตุจากเรื่องของการขนส่งเราก็เลยอ่าควบคุมอ่าเรื่องของอุณหภูมิในการขนส่งเสร็จแล้วเนี่ยพอขึ้นแบบจริงๆเนี่ย เนื่องจากการอ่าขึ้นรูปแต่ละครั้งมันใช้เวลานานเนาะและเนื่องจากอ่าอยู่ในตัวตัวเนื้อเต้าหู้เองตัวเบสเองเนี่ยมันก็
ค่ะ
sensitive กับเรื่องของอ่าอุณหภูมิ ก็ เกิดปัญหาเช่นเดียวกัน ferment เช่นเดียวกันฉะนั้นมันก็คือเป็นการลองผิดลองถูกในการ up scale กว่าจะได้ product ออกมาเนี่ยก็ยากพอสมควร
คือคือต้องแอบเล่าอย่างนี้ว่าเราอะทำตัวเป็นเสมือนพี่เลี้ยงของบริษัทนี้ก็คือทุกแบบเราจะได้ชิมทีมงานเราจะได้ชิมแล้วเราก็จะบอกน้องฟิลว่าแบบเอ๊ะทำไมรสชาติมันเปลี่ยนไปเอ๊ะทำไมความหนามันไม่ได้มีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะน้องเราไปออกบูธที่เกาหลีใต้อ่าแล้วน้องส่ง
ครับ ครับ
product ไปให้เราร่วมทดสอบกับชาวเกาหลีว่าเขาจะตอบรับแค่ไหน
อืม
Batch size ที่ส่งไปอ่ะมันมีกลิ่นเปรี้ยว
เปรี้ยว
นิดๆเราก็เอ๊ะน้องแบบทำสูตรใหม่หรือเปล่ามีรสชาติใหม่หรือเปล่าเอ๊ะมันเป็นรสชาติอะไรก็เลยโทรกลับมาถามว่าเฮ้ยอันนี้คือรสชาติใหม่ของของเขาหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่นะรสชาติใกล้เหมือนครั้งที่แล้วเราเลยบอกว่า
อืม
โอเคทำเหมือนเดิม
มันเปรี้ยวอ่า
แต่ก็คือสุดท้ายเนี่ยก็คือพอได้ชิมจริงๆคือมันเปรี้ยวก็คือก็ต้องมาหาสาเหตุจาก การทำเนาะว่ามันเกิดจากตรงไหนบ้างซึ่งก็ได้เรียนรู้ว่าแต่ละ
อืม เกิดจากอะไรครับ
ขั้นตอนต่างๆเนี่ยก็คือเนื่องจากที่บอกว่า แบตเนี่ยทำอยู่ไม่ได้เราเราไม่ได้เก็บอยู่ในอุณหภูมิเย็นเราขึ้นรูปอยู่เอาของอยู่ข้างนอกเลยอย่างเงี้ยครับซึ่ง
อืมครับ
มันทำให้เกิดการ ferment ซึ่งมัน sensitive มาก
อ๋อมันก็จะมีกลิ่นหรือว่ารสที่มันแตก
ครับ
ใช่ที่มันเปลี่ยนไป
ต่างออกไป
ครับ
ครับ
ก็สุดท้ายเนี่ยก็คือก่อนที่จะออกมากลายเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยเราก็มีการควบคุมคุณภาพโดยกำหนด แต่ละขั้นตอนต่างๆในการทำงานแล้วกันซึ่งอย่างขั้นตอนในการ ขึ้นรูปอย่างเงี้ยที่เราใช้อะครับเราก็เลยกำหนดว่าไม่เกินสามสิบนาทีอย่างนี้แล้วก็คือส่วนที่ยังไม่ได้ขึ้นรูปเนี่ยให้เก็บไว้ในอุณหภูมิสามองศาเพื่อป้องกันการ เปลี่ยนแปลงสภาพของของของตัวผลิตภัณฑ์เองครับ
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้ค่ะตอน upscale คือความยากลำบากของเขาก็คือเครื่องจักรที่มันมีอยู่ในท้องตลาดอ่ะมันไม่สอดรับกับกระบวนการผลิตของเขา
ครับ
ทำให้เขาอ่ะจะต้องสร้างเครื่องพิเศษขึ้นมาที่จะควบคุมคุณภาพใน step ของการรีดเป็นแผ่นให้บางที่สุดก่อนจะเข้าไปอบ
ซึ่ง การการขึ้นรูปที่บอกว่าเราก็คือเหมือนการปาดขึ้นรูปที่ที่จริงๆเริ่มต้นแหละเราใช้ตัวอะคริลิกทำเป็นบล็อกแล้วก็ปาดขึ้นรูปแต่ก็คือในทางอุตสาหกรรมเนี่ยเราก็ต้องมาหาตัวเครื่องจักรเนี้ยให้ให้ให้ match กับตัว base product ของเราแล้วก็สามารถขึ้นรูปได้จริงนะครับซึ่ง
ครับ
ช่วงนั้นในท้องตลาดเนี่ย ยังไม่มีเครื่องจักรประเภทนี้ในการขึ้นรูปเนาะ
อืม
ทางเราก็เลยแบบว่า หาบริษัทที่จะในการที่จะผลิตตัวเครื่องจักรตัวนี้ให้ออกมา และขึ้นรูปแล้วก็คือได้ capacity ตามที่เราต้องการนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ กว่าจะได้ออกมา
ครับ
ปาดเหงื่อเยอะเลย
ปาดเหงื่อ
<laughs> กว่าจะได้
เสียเงินไปเยอะด้วย
อ๋อก็มาจะ match กันลงตัว
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือที่มาที่ไปแล้วก็จุดเริ่มต้นนะจนจนออกมาเป็น
ใช่ค่ะ
product ด้วยก็ไม่ไม่ได้ใช้เรียกว่าองค์ความรู้เนี่ยเพียงแค่ด้านเดียวแต่ใช้หลายๆด้านมาผสมผสานกันถูกไหมครับอยากให้ลองอธิบายถึงนวัตกรรมหน่อยหรือว่ากระบวนการ process ของการนำถั่วเหลืองมาจนถึงออกไปเป็นผลิตภัณฑ์นะครับทำอะไรบ้างครับ
ตัวจากงานจากงานวิจัยครับคือตัวถั่วเหลืองเนี่ยเราเอามา ทำเป็นเต้าหู้โดยการเอาติ้งตะกอนโปรตีนซึ่งการทำเต้าหู้คือเราเราต้องใช้
อืม
สารตัวหนึ่งในการผัดทำให้ตัว เนื้อตะกอนเนี่ยมันมันออกมาใช่ไหมครับซึ่งโดยส่วนมากในท้องตลาดเนี่ยก็คือเขาจะใช้ตัวเคมีภัณฑ์อาหารในการตกตะกอนอย่างเช่นแมกนีเซียมซัลเฟตหรือแคลเซียมซัลเฟตบลาบลาบลาแต่ตัวงานวิจัยของเราเนี่ยเราต้องการที่จะให้ตัว
ครับ
Product เนี่ยก็คือ สอดคล้องกับการรักสุขภาพแล้วก็คือใช้ สารจากธรรมชาติในการตกตะกอนเนี่ยครับเราก็ใน การวิจัยเราจะใช้ตัวแทนนินก็คือสารที่ได้จากใบชาเขียวครับเป็นเป็นน้ำชาในการเอาทิ้งตะกอนโปรตีนออกมาครับซึ่งก็สามารถ ทำได้แต่ก็คือด้วยเนื่องจากว่า คอสค่าใช้จ่ายในการที่จะผลิตเนี่ย มันมี ค่อนข้างสูงเพราะเราต้องเอาตัว น้ำชาเนี่ยมาชาเขียวมาตกตะกอนเนี่ยครับเราก็เลยเปลี่ยนมาใช้ตัวน้ำเกลือซึ่งเป็นน้ำเกลือจากธรรมชาติซึ่งได้มาจาก นาเกลือที่เขาทำตัว
เกลือ
เกลือ
อ่า
เกลือเกลือสมุทรครับผมตัวนี้เราเอาน้ำน้ำตัวนี้ที่เป็นตัวความเข้มข้นสูงเนี่ยครับมาตกตะกอนโปรตีนแทนครับซึ่งปัจจุบันก็ใช้ตัวนี้ในการตกตะกอนโปรตีนอยู่ครับ
ค่ะ อันนี้อันนี้ก็เป็นเหมือน step แรกของตัววัตถุดิบการจัดการวัตถุดิบงานวิจัยหรือว่าตัวนวัตกรรมมันยังสอดแทรกในส่วนของการนวดการขึ้นรูปเนาะแล้วก็การ
ในในใน
step ของการอบด้วยค่ะ
ครับ
ส่วนในเรื่องของการขึ้นรูปที่บอกว่าในช่วงแรกเนี่ยเราเป็นใช้ ตัวเต้าหู้มาแล้วแต่ว่าปรับปรุงทำให้เนื้อคุณภาพของเขามีความแน่นเราใช้ในการ ขึ้นรูปโดยการสไลด์เป็นแผ่นบางๆซึ่งที่แจ้งไว้ว่า ด้วยช่วงแรกเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมคุณภาพได้เนื่องจากว่าการสไลด์ออกมาเนี่ยความหนาของแต่ละส่วนเนี่ยของของของแต่ละส่วนในชิ้นนะครับมันมีความไม่เท่ากันทำให้ต่อไปเข้าสู่กระบวนการอบเนี่ยมันไม่สามารถที่จะอบออกมาได้ สม่ำสีและก็คือความกรอบเนี่ยสม่ำเสมอ
อืม
ครับเราก็เลยมาสู่การวิจัย องค์องค์องค์ที่สอง
ค่ะ
ครับก็คือเป็นตัว upscale ซึ่งเราก็มีความคิดที่จะทำยังไงก็ได้ทำให้ตัว base ของเราเนี่ยออกมาคุณภาพ ของแผ่นเนี่ยได้ความความหนาที่สม่ำเสมอกันก็คือเป็นการขึ้นรูปใช่ครับต้องครับ
อืมเท่ากัน อืมครับ จนมาเป็น product นี้คืออ่าเรียกว่า product อะไรครับคาริเหรอฮะ
ชื่อแบรนด์เนี่ยคาลิคาลิครับ
อืม
ครับผมเป็นคาลิคาลิเต้าหู้แผ่นอบกรอบเคลือบซอสซึ่งตัวเคลือบซอสเนี่ยเราทำให้แตกต่างจากขนมขบเคี้ยวในท้องตลาดโดยทั่วไปซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยจะใช้ในเรื่องของผงปรุงรส
ครับ
ในการที่จะ เอามา
แต่งรสแต่งกลิ่นอืม
แต่งรส ปรุงครับเราใช้เป็นตัวซอสเนี่ยเคลือบลงไปแล้วอบอีกรอบหนึ่งเพื่อให้เขามีความกรอบและก็คือมีความอูมามิของตัวซอสของเราเองครับผม
ครับมีมีกี่รสชาติครับ
ตอนนี้ยังมีหนึ่งรสชาติอยู่ครับกำลัง ทำในเรื่องของรสชาติที่สองก็คาดว่าที่จะ ออกทันเปปีนี้ครับผม
อ๋อครับก็ถือว่าเป็น plant-based อย่างหนึ่งด้วยแล้วก็คือได้ประโยชน์ตรงที่ว่าไม่ได้ทอดถูกไหมฮะโดยการเป็นการอบนั่นเองแล้วตอนอ่าถ้าการจำหน่ายที่เราจำหน่ายอยู่ถึงละเท่าไหร่ครับหรือเป็นเซ็ตยังไงครับ
ใช่แล้ว ใช่
ปัจจุบันก็คือจำหน่ายทางช่องทางออนไลน์แพลตฟอร์ม Shopee นะครับแล้วก็ราคาจำหน่ายหนึ่งถุงคือห้าสิบเก้าบาทแล้วก็เป็นแพ็คคู่เราขายอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทของถุงนะครับ
ครับ โอ้ยซื้อเป็นแพ็คคู่คุ้มกว่า
ใช่
คุ้มกว่าคุ้มกว่า
<laughs> แต่ว่า search ไปใน Shopee นี่คือขึ้นเลยต้องบอกว่า
เลย
search แอปปั้นส้ม
อ่าใช่
<laughs> ก็คือขึ้นเลยใช่ไหมฮะอาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงว่าอ่าหรือว่าเผื่อคณะก็ได้ว่าเขามีประโยชน์อย่างไรบ้างในหนึ่งถุงเนี่ยฮะผู้บริโภคได้อะไรบ้างครับ
ก็คือตัวเนี้ย เป็นโปรตีนจากพืชนะครับก็คือตัวโปรตีนจากพืชเองเนี่ยอ่าเป็นอ่าเป็นโปรตีนที่ไม่ก่อให้เกิดโรคภัยย่อยง่ายอย่างเงี้ยครับแล้วก็คือด้วยตัวของเขาเองเนี่ยมีโปรตีนหนึ่งถุงเนี่ยอยู่ที่หกกรัมต่อถุงนะครับแล้วก็อ่าตัวเนี้ย แคลอรี่ต่ำไม่หนึ่งถุงไม่เกินร้อยแคลอยู่ที่เก้าสิบแคลนะครับแล้วก็ ในส่วนของ คอเลสเตอรอลด้วยด้วยตัวถั่วเหลืองเองอยู่แล้วเนี่ยก็คือไม่มีคอเลสเตอรอลอยู่แล้วแล้วก็คือด้วยเราทำให้สินค้าเราแตกต่างจาก ตัวเต้าหู้แผ่นอบกรอบยี่ห้ออื่นก็คือเราผสมในส่วนของตัวงามอนงามอนเนี่ยก็คือ ทำให้เราไม่ต้องเพิ่มในเรื่องของตัวน้ำมันเองด้วยแล้วคือด้วย ถ้าถ้าตามหลักทางวิชาการก็คือด้วยตัวถั่วเหลืองเองเนี่ยครับมันมี ligninic amino acid ตัวหนึ่งซึ่งเป็น เมทไทโอนีนซึ่งมันจะมีมากอยู่ใน สารอาหารบนพวกงาอย่างเงี้ยครับเราก็เลยเอาสองอันเนี่ยมารวมกันเพื่อทำให้ คุณค่าทางสารอาหารเนี่ยครบถ้วนครับ
ครับผมบอกกับใครบ้างครับอาจารย์โจครับใครทานได้บ้างฮะเนี่ย
จริงๆอ่ะก็คือคนที่รักสุขภาพเลย แล้วก็จริงๆเรียกว่าเราทั่วไปก็ทานได้เพราะว่าเป็น
อืม
snack ที่กินแล้วไม่รู้สึกผิดหรือจะไปทานคู่กับเบียร์ก็ได้เช่นกัน
อืม
<laughs> นะคะก็อร่อยอร่อยเช่นกันหรือผู้สูงอายุก็สามารถที่จะรับประทานได้เพราะว่าไม่ระคายคอแล้วก็เอ่อทานง่ายกรอบเบาค่ะ
ครับ อืม อืมก็คือเป็น snack ที่ติดบ้านติดรถไปได้เลยเพราะว่ามีตอนท้องท้องว่างนี้ใช่ไหมฮะทานสักนิดหนึ่ง
ใช่
จากเสียงตอบรับจากผู้บริโภคครับก็คือเวลาทานแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยไม่ใช่เต้าหู้มันเหมือนเป็นปลาเบนโตะหรืออะไรอย่างเงี้ยครับที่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 ได้รับเสียงจากทาง
อืม อ๋อ อืม
ผู้บริโภคมานะครับซึ่งเอ้ย
ครับ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าเป็นเต้าหู้แต่ถ้าคนที่กินชอบกินเต้าหู้อยู่แล้วเนี่ยเลยเข้ามาซื้ออยู่แล้วแต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ชอบกินเต้าหู้เลยถ้าได้ลองกินเนี่ยครับก็คือมีการที่จะเข้ามาซื้อครับผม
อืม ครับกลิ่นและรสเขาจะเป็นยังไงครับ
อุ้ยอยากชิมมาสิ
อยากชิมครับพี่พี่สื่อได้ชิมหรือยังฮะ
เอาจัดมาสักหนึ่งถุงตรงนี้ได้ไหม
ได้ชิมแล้วทำไมได้ชิมก่อนผมนะฮะ <laughs> ยังไม่ได้ชิมเลย
ต้องถามข้างล่างว่ารสชาติเป็นไงคะ
เออพี่แบบเป็นไงครับ
อร่อยไหม
อร่อยถูกใจไหมฮะอร่อยก็กรอบๆใช่ไหมครับ
ใช่กรอบเบาแล้วก็จะมีรสชาติของน้ำซอสนิดๆค่ะ
อื
อืม
มนะก็สามารถไปช็อปกันได้เลยแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยสิ่งสำคัญก็คือว่าไม่ทอดนะครับลดแป้งลดไขมันลงไปก็เป็นที่มาของนวัตกรรมแล้วก็มาประสานกับทางของ Innovation House เองด้วยนะฮะที่ได้นำองค์ความรู้จากนักวิจัยเนี่ยมาบูรณาการกันในอนาคตล่ะครับเราจะมีการต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์อื่นใช้เบสเติมเป็นผลิตภัณฑ์อื่นหรือจะมีรสชาติใหม่ๆอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะ
ในอนาคตก็คือจะทำเป็น
มาแล้
โอ
ว
้
สองสามสองสามรสชาติออกมานะครับเนื่องจากว่าจากการที่เราไป ออกบูธงานแสดงสินค้าอย่างเงี้ยครับด้วยตัวตัว product เองเนี่ยมีแค่หนึ่ง เอส เค ยู ก็คือถ้าเราจะออกไปจำหน่ายทางออฟไลน์เนี่ยครับก็คือการเลือกการเลือกซื้อของผู้บริโภคเนี่ยก็คือมันจะ น้อยไม่เพียงพอเนี่ยครับก็คือทางผู้ประกอบการที่ที่มาติดต่อเนี่ยก็คืออยากให้เรามีสักสองสามซีรีส์รสชาติเพื่อที่จะ
อืม
ตอบโจทย์ผู้บริโภค ในปัจจุบันได้อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ซึ่งกำลังอยู่ในการพัฒนา
คือ ค่ะเวลาเราแนะนำผู้ประกอบการนะคะเราก็จะบอกเขาว่าถ้าสามารถที่จะต่อยอดเพิ่มซีรีส์ได้เป็นทั้ง สอง เอส เค ยู หรือ สาม เอส เค ยู หรือ สี่ เอส เค ยู นะคะมันจะช่วยทำให้ค่าการทำค่าการตลาด
อืม
เราลดลงเพราะว่าพอเรามีตัวเดียวเนี่ยค่าการตลาดเราคือหนึ่งเดียวเลยที่จะต้องทำตลาดเนาะแต่สมมุติถ้าเรามีสัก
อืม
สองสาม รสชาติหรือมีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เกี่ยวเนื่องกันนะคะมันก็จะทำให้ค่าการตลาดเนี่ยลดลงซึ่งเหมาะสำหรับผู้ประกอบการ
ครับ
เอส เอ็ม อี นะคะเพราะว่าเอ่ออันนึงคือทุนของ
อืม
เอส เอ็ม อี ไม่ได้เยอะเพราะฉะนั้นในการที่เขาจะทำตลาดไปได้เนี่ยเขาก็ต้องเอาตัวนวัตกรรมมาชูในการขับเคลื่อน business ด้วย
ครับหมูเมื่อกี้ได้ทานไปก็คือโอเคนะคือปกติผมชอบทานพวกขนมขบเคี้ยวอยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นแป้งแป้งโดยตรงเลยอันนี้ก็คือลดจากแป้งเป็นเต้าหู้
อ่า ค่ะ ใช่
โปรตีน
โปรตีน
ครับ
TONGFU เลยเนาะ
ครับ
ครับ
ก็คือเป็น plant-based ด้วยก็ถือว่า
แนะนำให้ไปทานคู่กับเบียร์
อืมติดสักนิดให้เลือดไหลเวียนอย่าติดมากนะฮะ
อ่า ใช่ ใช่ เป็นยาเป็นยา
แต่จริงๆก็คือติดได้เลยติดกระเป๋าไว้นะฮะหรือว่า
ค่ะ
ช่วงขับรถช่วงดูหนังเนอะแทนที่เราจะไปทานแบบขนมที่แบบทอดๆใช่ไหมฮะก็ลองมาเป็นแบบอบแห้งแบบนี้ดูอบกรอบนะ
อ่า ใช่